ขะบางทีแปลว่าอากาศ อย่างขจรนะครับเที่ยวไปในอากาศ เป็นชื่อของนกนกเที่ยวไปในอากาศบินไปในอากาศโคจรไปในอากาศ อันเวิงว้างปร่างเปล่าเลยเรียกว่าขจร เพราะฉะนั้นใครชื่อว่าขจรก็ไม่ได้เพราะอะไรนักหนาเอาก็จริงๆก็นายนกเท่านั้น <laughs> เขจรก็ได้นะครับ ถ้าเขนะครับในอากาศเขาเรียกว่าเป็นสมาธิไม่ได้ลบวิภัตก็เท่านั้นเอง เขจรขจรมีความหมายเหมือนกันแปลว่านกด้วยกัน ทุน่าเกลียดขะว่างเปล่าโดยเกี่ยวกับเป็นที่ตั้งแห่งสิ่งน่าเกลียดทั้งปวง คืออันตรายอเนกประการนี่อย่างนี้นะทุไม่น่าเกลียดยังไง น่าเกลียดก็เขาเป็นที่ตั้งแห่งสิ่งที่น่าเกลียด ถ้าหากว่าเกี่ยวกับรูปขันธ์นะครับ นั่นก็คือว่า ประกอบด้วยโกฏถาดทั้งหลายอันน่าเกลียด ผมขนเล็บฟันหนังเป็นต้น หรือว่าเป็นที่ตั้งแห่งบาปธรรมอันน่าเกลียดมีโลภะโทสะโมหะเป็นต้น นี่เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจึงได้ชื่อว่าทุ คะอีกนะและโดยเกี่ยวกับเป็นสัจจะที่ปราศจากความยั่งยืนนี่ไงนะครับ ว่างเปล่าปราศจากคือว่างเปล่าจากความยั่งยืนความงามความสุข และความเป็นอัตตาที่ชนพาลคิดขึ้น ชนพาลคิดขึ้นคือชนพาลดำริชนพาลเข้าใจว่ามันมี นี่คือ ความหมายของศัพท์ เวลาเราเรียนเราก็ใช้ศัพท์ไปเลยว่าทุกข์ทุกข์ แต่ว่าคำว่าทุกข์มีความเป็นมายังไงเราไม่ค่อยจะสนใจ การ พูดถึงศัพท์ธรรมะนะครับ ควรจะรู้ที่ไปที่มานะและก็คงไว้ของท่าน มี หลายท่านที่มาถามผม ว่าทิฏฐิ ทำไมเดี๋ยวทิฏฐิเฉยๆเดี๋ยวทำไมทิฏฐิ นะมีตอประตังมั่งไม่มีมั่ง ศัพท์ที่แท้จริงที่เป็นศัพท์ธรรมะต้องทิฏฐิ ทิฏฐิไม่ถูกอย่างนี้เขาเรียกมาประยุกต์ใช้ในภาษาไทย เพราะมาจากทิสาธาตุลงติปัจจัยมันต้องเป็นทิฏฐิมันต้องเป็นอย่างนั้น หลายตัวครับ วิรติก็เหมือนกันนะครับมันมาจากวิ กับรติ วิในวิคตะแปลว่าปราศจาก รติในยินดี ปราศจากความยินดี ยินดีอะไรยินดีในการทำบาป เพราะฉะนั้นวิรติจึงใช้ในความหมายว่า ปราศจากความยินดีคืองดเว้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นน่าจะคงว่าวิรติตลอดไปเดี๋ยวนี้มาใช้เป็นวิรัตหมด ถ้าวิรัตถ้าแยกแล้ววิและรัตแปลว่าอะไรมันแปลไม่ออก แต่เอาเถอะมาไปยกใช้ในไทยนะไม่เพ่งถึงความหมายทางธรรมะเป็นสำคัญกับไม่อะไรนักหรอก แต่ที่ไปที่มาของท่านมันเป็นอย่างนี้ ส่วนสัจจะที่สองชื่อว่าทุกขสมุทัยก็เพราะเมื่อประกอบพร้อมกับปัจจัยอื่นมีกรรมเป็นต้นก็เป็นเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ จริงอยู่นะ ตัณหาเป็นสมุทัยเหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์ แต่ว่าผลทั้งหลายจะมาจากเหตุอย่างเดียวนั้นไม่มีหรอก ต้องมาจากเหตุหลายอย่างประกอบกัน เพียงแต่ว่าในที่นั้นในบรรดาเหตุหลายอย่างนั้นควรจะกล่าวถึงเหตุอะไรเป็นสำคัญ ทุกข์ทั้งหลายนี่ก็เหมือนกันไม่ใช่มาจากสมุทัยคือตัณหาอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าหากว่าตัณหาอย่างเดียวสามารถบันดาลทุกข์ให้เกิดก็ควรจะกล่าวว่าตัณหานี่เองเป็นผู้เป็นใหญ่ผู้สร้างหรือว่าพระเจ้า แต่ปรากฏว่าตัณหาอย่างเดียวไม่ได้มีอานุภาพบันดาลทุกข์ให้เกิดได้หรอก ต้องไปประกอบกับธรรมอย่างอื่น ถ้าเป็นธรรมเศร้าหมองด้วยกันก็คืออวิชชา แล้วก็ถ้าหากว่า ทำเสร็จลงไปแล้วเป็นเหตุให้ไปเกิดประภพภูมิสุคติบ้างทุคติบ้างอย่างนี้มัน บอกชัดเจนว่าเอ้ยไม่ใช่ลำพังตัณหาซะแล้ว หรือแม้มีอวิชชาร่วมด้วยก็เถอะขึ้นอยู่กับกรรม เพราะถ้าอุปาทานขันธ์นี้ไปเกิดในนรกนะ คราวนี้กุศลกรรมหรืออกุศลกรรม อกุศลกรรมแต่ไปนรกแล้วกุศลได้ยังไง เดี๋ยวเก็บหนังสือเข้ากระเป๋ากลับบ้านเลย <laughs> ก็ต้องมาจากอกุศลกรรมมันต้องไปสู่สุคตินั่นแหละถึงจะกุศลกรรม เพราะฉะนั้นกรรมก็มีส่วนสร้างผล แต่ว่า อวิชชาก็ตามกรรมก็ตามไม่ได้วิจิตเหมือนตัณหาในการสร้างทุกข์ ตัณหาวิจิตกรรมจึงวิจิต ส่วนอวิชชาไม่มีความวิจิตอะไรเลยสักแต่ว่าเป็นความไม่รู้ นะอย่างเดียวเท่านั้นตัณหาท่านทั้งหลายจะเห็นว่าวิจิตคือหลากหลาย เป็นรูปตัณหาก็มีสัททตัณหาเป็นต้นก็มี และรูปตัณหาของแต่ละคนนะก็ไม่เหมือนกันอีกนะทำเล่นไปนะ รูปอย่างนี้เรายินดีแต่อีกคนหนึ่งเขาไม่ยินดี ก็ยินดีรูปอีกอย่างไง บางคนมองภาพสมมติว่าเป็นภาพเขียน ภาพจิตรกรรม ชื่นชมภาพว่าสวยงามด้วยกันนะครับ ภาพอะไรภาพภิกษุสันดานกาไงนะอย่างนี้นะครับ คนหนึ่งนิยมว่าโอ้ว่าดีสีสันสวยงาม แหมประณีตแท้จริงอีกคนหนึ่งบอกว่าโอ้ดีจริงให้ความหมายลึกซึ้ง อะไรอย่างนี้นะ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นอันว่าคนเราเนี่ยตัณหาไม่เหมือนกัน รูปตัณหาด้วยกันนั่นแหละนะครับ ไอ้ภาพที่เห็นนะแต่ว่า ความดื่มด่ำในภาพนั้นไปกันคนละประเด็นนี่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือความวิจิตรของตัณหาและคิดดูแต่อารมณ์มีตั้งหก และยังมีอดีต แจกไปตามกาลอีกอดีตอนาคตปัจจุบันอย่างนี้อีกเพราะฉะนั้นตัณหานี่วิจิตรจริงๆกรรมจะวิจิตรนะก็เพราะอาศัยตัณหา ตัณหาเป็นนายกรรมเป็นบ่าวผู้รับใช้นายให้สร้างผล เป็นอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่ง แม้มีเหตุอะไรอย่างอื่นหลายอย่างก็ตามนะครับ แต่ว่า พระองค์ ทรงแสดงสมุทัยก็ทรงหมายเอาไว้แล้วในพระทัยว่า จะ เปิดทางให้เขาละเหตุของทุกข์ซึ่งถ้าละได้เขาไปจะพ้นจากทุกข์ ทำอย่างอื่นนะมีไปเถอะที่เป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ แต่ถ้าหากว่าเมื่อจะละ ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อละสมุทัยปฏิปทานั้นต้องเป็นไปเพื่อละตัณหา เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เป็นละกรรม กรรมละไม่ได้หรอกตัณหายังมีกรรมก็ต้องเป็นไป อวิชชาความไม่รู้ใครจะไปละได้ เพราะว่าเวลาละต้องละด้วยความรู้ไม่ใช่ ละความไม่รู้ด้วยความรู้ ไอ้ตอนที่เราถูกอวิชชาครอบงำเราไม่รู้หรอกนะว่าถูกอวิชชาความไม่รู้ครอบงำ เพราะอวิชชาเป็นธรรมชาติที่มืดบอด เราจะมารู้ว่าเรามีอวิชชาก็ต่อเมื่อมีวิชาเกิดขึ้น เหมือนเราจะรู้ว่า สถานที่นี้มืด ก็ต่อเมื่อมีแสงสว่างเกิดขึ้น อยากจะถามท่านทั้งหลายตรงนี้เนี่ยนะคนที่อยู่กับความมืดตลอดเวลานะไม่เคยเจอแสงสว่างเลย อยู่ในที่มืดตลอดเวลา ตั้งแต่เกิดว่างั้นก็แล้วกัน เขาจะรู้ไหมครับว่าเราอยู่ในที่มืด เราอยู่กับความมืด ไม่รู้ แล้วเมื่อไหร่ถึงจะรู้ได้ เมื่อมีแสงสว่างเกิดขึ้นเห็นไหมครับ อยู่กับความมืดแต่ไม่รู้ความมืดไม่รู้จักเลย แต่พอแสงสว่างเกิดขึ้นถึงได้รู้ว่าโอ้ยเรานี่อยู่กับความมืดมาตลอดแฮะ เพราะว่ามี การเปรียบเทียบเกิดขึ้นแล้วไอ้ความสว่างนะอย่างหนึ่งความมืดอย่างหนึ่งตรงกันข้ามเลย เป็นอย่างนี้เหมือนกันเลยนะครับ นะเราจะรู้ว่าโอ้เราเป็นคนมีอวิชชาแท้จริงนะไม่ใช่โดยการเรียนการฟังธรรม ก็ต่อเมื่อ วิชชา แสงสว่างคือวิชชาเกิดขึ้นคราวนั้นเข้าใจเลยว่าอวิชชาเนี่ยเป็นไฉน ที่นอกเหนือไปจากตำราลึกซึ้งกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะว่า เราไม่เคยรู้เลยว่าความจริงเป็นอย่างนี้ ที่แท้เป็นอย่างนี้ ทำไมถึงไม่รู้ก็เพราะว่าความมืดมันปกปิดปกคลุมหมด อวิชชามีกิจคือปิดบังสัจจะ เป็นอย่างนี้ แต่ว่าตอนที่เขามีนะเราไม่มีโอกาสเลยนะโอ้เวลานี้ฉันถูกอวิชชาครอบงำไม่มีทางอะ ต้องมาทีหลังนะ ถามง่ายๆเป็นอุปมาเผื่อท่านฟัง ไม่เข้าใจเห็นว่าลึกซึ้ง คนที่กำลังถูกเขาต้มเขาตุ๋นเขา หลอก ขณะที่เขาก็ต้มตุ๋นหลอกเอาแล้วนะ ตัวเองรู้ไหมว่าเขาต้มเขาตุ๋นเขาหลอกเรา ถ้ารู้ว่าเขาต้มเขาตุ๋นก็เราก็ต้มเราไม่ได้หลอกเราไม่ได้นี่ปรากฏว่าเขาต้มตุ๋นสำเร็จแต่ก็แสดงว่าไม่รู้ มารู้เอาทีหลังบอกคนอื่นมาบอก นะ ตัวเองซื้อ200ถูกเขาต้มก็ซื้อกันแค่20 บาทนี่ แต่ตอนถูกต้มตุ๋นไม่รู้นี่ก็เหมือนกันตอนที่อวิชชาเกิดขึ้นไม่รู้เวลานี้นะเรามีอวิชชาถูกอวิชชาครอบงำจะรู้ก็ต่อเมื่อมีแสงสว่างคือปัญญาเกิดขึ้น ซึ่งการที่เราจะเจริญ แสงสว่างคือปัญญา เราจะทำให้เกิดขึ้นได้ เราอาศัยอะไรถึงจะรู้ว่าไอ้ปฏิปทานี้สร้าง แสงสว่างคือปัญญากำจัดอวิชชา อาศัยตัณหา ตราบใดที่อารมณ์นั้นเรายังมีความยินดียังมีความต้องการอยู่ ตราบนั้นก็เป็นอันว่าอวิชชาก็ต้องติดตาม เพราะอวิชชาเขาตั้งอยู่ได้ด้วยอาศัยตัณหาไอ้เหยื่อคือความต้องการ จะเห็นว่า ตัณหา ยินดีในอะไรในอารมณ์ที่เห็นว่างามบ้างเที่ยงบ้างสุขบ้างเป็นอัตตาบ้าง เป็นอย่างนี้ ถ้าอารมณ์อย่างนั้นเป็นอารมณ์ที่ ไม่เป็นความจริงเลยแล้วเรายังยินดีอยู่อวิชชาเขาก็ได้โอกาสเข้าไปเรื่อยสิเพราะอวิชชาเขาไม่ต้องการจะให้สัตว์ได้รู้ความจริงคือปิดเสีย เพราะฉะนั้นตราบใดที่ตัณหาเป็นไปอยู่ตราบนั้นอวิชชาก็ได้ตัณหามาป้อน นะอวิชชาเป็นเหมือนพ่อผู้ง่อยเปลี้ยเสียขาทำงานทำการเองไม่ได้ นะและจะอยู่กินยังไงก็ต้องอาศัยตัณหา ลูก ผู้แข็งแรงคือตัณหาตัณหานี่มันแข็งแรงจริงๆนะครับ ยกเอาร่างกายของเราหนัก100 กิโลสมมติว่านั้น ไปต่างประเทศเยอรมันอังกฤษอะไรไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย นะ นี่เป็นอย่างนี้นะ ตัณหานี่แข็งแรงมาก ได้อาศัยตัณหานั่นแหละป้อนอาหารให้เขา เนี่ยคือในอารมณ์ที่ผิดไปจากความจริง นั่นก็คือในอารมณ์ที่เห็นว่าสวย ว่างามว่าเที่ยงว่าเป็นสุขว่าเป็นอัตตานั่นเอง เป็นเช่นนี้นะครับ ทีนี้ เราจะละอวิชชาก็มีอย่างเดียวก็คือว่า ตัดอาหารของอวิชชา โดยการไม่ทำให้เป็นปัจจัยของตัณหา นั่นก็คือด้วยการเห็นความตามความเป็นจริงเสียว่าไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา ถ้าเห็นอย่างนี้เลยตัณหาเข้าไม่ได้ เพราะตัณหาเข้าไม่ได้ พ่อคืออวิชชาก็ขาดแคลนอาหาร นั่นนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ที่เด่นชัดที่ ชี้ให้เห็นว่าปฏิปทานี้ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องประการใดก็เกี่ยวว่าเป็นไปเพื่อละตัณหาหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เป็นไปเพื่อละตัณหาสยบตัณหาไม่ได้ ก็เป็นอันว่าไม่ใช่เป็น ไปเพื่อพ้นทุกข์นะในที่สุดนะครับไม่เป็นไปเพื่อละอวิชชาไม่เป็นไปเพื่อพ้นทุกข์แน่นอน ไม่เป็นไปเพื่อแทงตลอดอริยสัจนั่นเองถ้ามาพูดให้เข้ากับเรื่องอริยสัจ เพราะฉะนั้นไอ้เหตุปัจจัยอย่างอื่นมีเยอะแยะมากมายพระองค์ทรงประสงค์จะให้คนเขาปฏิบัติได้ปฏิบัติถูก ก็ทรงแสดงเฉพาะตัณหาว่าเป็นสมุทัย เป็นอย่างนี้ไม่งั้นไม่สำเร็จหรอกเราไม่รู้หรอกว่าปฏิปทาของเราเนี่ยมันถูกหรือไม่ถูก ไม่ทราบว่าจะเอาอะไรมาเป็นเครื่องวัดก็มีอย่างเดียวเอาตัณหามาเป็นเครื่องวัด ตัณหาเข้าได้อยู่ก็ ไม่บริสุทธิ์เพราะตัณหาก็เป็นอันว่า ไม่ตรงต่อทาง แต่ถ้าเป็นปฏิปทาละตัณหาตัณหาคือตัณหาเข้าไม่ได้ เพราะคำว่าละในทางศาสนาก็คือว่าทำไม่ให้เกิดขึ้น ไม่ใช่เขาเกิดขึ้นแล้วไปละนะ เกิดขึ้นแล้วไม่จำเป็นต้องละ เขาไม่เที่ยงเขาก็ต้องดับไปตามธรรมดาเขาเอง เข้าไม่ได้เป็นอันว่านี่เป็นปฏิปทาละตัณหาแน่นอน รู้ได้ยังไงเข้าไม่ได้โอ้ความรู้สึกมันเปลี่ยนไปเยอะแยะเลยแต่ปฏิปทานั้น ตัณหาเข้าไปได้นั่นก็คือว่า จิตใจของผู้ปฏิบัติอันดับแรกจะต้องแห้งแล้งไม่รื่นรม จิตใจของเราไม่มีแห้งแล้งเลยเอาแต่รื่นรมบันเทิงในอารมณ์ทั้งหลายเพราะว่าชุ่มด้วยตัณหา เรามองไปทางไหนเจอรูปที่เราไม่ปรารถนาเห็นไหมเราเบนสายตาไปทางอื่นทันที ได้ยินเสียงที่ไม่น่าปรารถนานะครับ ก็ไม่ยินดีที่จะฟังนะตะแคงหูไปฟังเสียงที่น่าปรารถนาหรือพร้อมที่จะฟังเสียงอย่างนั้น ใจของเราเลยบันเทิงอยู่แทบตลอดเวลา เราไม่เคยสังเกตว่าทำไมถึงบันเทิง ตอบว่าเพราะว่า ตัณหาก็ครอบงำ ที่บันเทิงอยู่ได้ ทีนี้พอไปปรารภปฏิปทาทวนกระแสตัณหาคราวนี้บาความบันเทิงความรื่นรมหมดไป มันก็ต้องแห้งแล้งสิ แต่เวลาเขาไปปฏิบัติกันก็มีแต่ว่าโอ้จิตผ่องใสแหมเบาพร้อม เยือกเย็น ถ้าอย่างนั้นใครๆมันก็ชอบ แล้วมันละตัณหาที่ตรงไหนก็ไม่ทราบ ถ้าเป็นปฏิปทาละตัณหาจริงนะตัณหาเข้าไม่ได้ต้องแห้งแล้ง ทีแรก สัตว์จะไม่เอาด้วยเพราะไม่เคยชิน ปฏิปทาละตัณหาไม่ใช่ใครๆก็ปรารภได้นะ เรายังตามกระแสตัณหาอยู่ดีๆไม่ฝืนกระแส มันต้องอาศัยเวลาความเสพคุ้นไปเรื่อยๆปฏิบัติปฏิปทาที่ถูกต้องอย่างนี้ไปเรื่อยๆยอมรับเข้า ไอ้ตอนที่ยอมรับนั่นนะครับมันเกิดปัญญาเห็นสัจจะความจริงยิ่งๆขึ้นไป ก็ได้ความปลื้ม แต่ไม่ใช่ปลื้มแบบตัณหา ปลาปลื้มว่าเราได้ที่พึ่งที่จะเป็นเหตุให้เราพ้นทุกข์ เขาเรียกว่า ปีติที่ไม่อาศัยเรือน ปลาปลื้มอย่างนั้น คืออาศัยเนกขัมมะ เป็นอย่างนี้นะอันนั้นมาแทน เช่นเดียวกับที่เรา รักคนนั้นคนนี้ด้วยอำนาจตัณหานั่นแหละ ต่อมาเปลี่ยนซะก็ได้ไม่เอาอย่างตัณหาก็ได้เมตตาก็เป็นเหตุให้รักคนอื่นก็เหมือนกัน แต่เมตตาเนี่ยเป็นประเภทไม่อาศัยเรือน คือไม่เกี่ยวกับ กามคุณ ยังไงอย่างนั้นนะครับ ตกลงว่าในบรรดาเหตุทั้งหลาย รวมทั้งตัณหาพระองค์ตรัสเฉพาะว่าตัณหาเท่านั้นเป็นสมุทัยเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ ก็โดยคำอธิบายที่กล่าวมานี้ไม่กล้า สรุปกลัวว่าจะไม่เหมือนเดิมไปที่พูดไปแล้ว สัจจะที่สามชื่อว่าทุกขนิโรธก็เพราะความที่ทุกข์มาถึงแล้วก็ย่อมถึงความดับไปคือเกิดขึ้นไม่ได้เห็นไหม ไอ้คำขยายต่อไปดับไปในที่นี้คือเกิดขึ้นไม่ได้ ไม่ใช่เกิดขึ้นมาแล้วก็หมดกันไปเรียกว่าดับไปอย่างนั้นก็เรียกว่าดับเหมือนกันแต่ไม่ใช่ ในความหมายนี้ที่เป็นนิโรธในที่นี้นะครับ คือเกิดขึ้นไม่ได้ได้แก่ธรรมที่ดับทุกข์นั่นเอง ดับทุกข์กับทุกข์ดับเหมือนกันไหม ไม่เหมือนกันนะต่างกันยังไง ทุกข์ดับเป็นยังไง ทุกข์เกิดขึ้นมาแล้วต้องดับไปเองตามเป็นธรรมดา นะตอบเก่งนะสามัญลักษณะ แล้วก็ถ้าดับทุกข์แหละครับ ฮะ ต้องเป็นยังไงนะดังๆนิดนึงนะ อ๋อดับทุกข์ทุกข์ไม่มีในที่นั้น นะ ก็ไม่ตรงทีเดียวคือว่าถ้าดับทุกข์มันต้องมีอุปกรณ์ เหมือนไฟดับกับดับไฟ ไฟดับก็หมายความเขากินเชื้อซะจนกระทั่งไม่มีเหลือหรอแล้วเขาก็ต้องดับ แต่ว่าถ้าดับไฟทั้งที่เชื้อยังอยู่ ไฟก็ไม่ลุกโผล่อีกต่อไป เพราะอะไร เพราะเรามีอุปกรณ์เครื่องดับไงทรายบ้างน้ำบ้างนะครับสาดมันเข้าไป เสร็จแล้วนะเชื้อนั้นก็หมดอานุภาพในอันที่จะยังไฟให้ลุกโผล่ พูดง่ายๆก็สิ้นความเป็นเชื้อไป เหมือนกันเลย อุปาทานขันธ์ของเรานี่เองนะเป็นที่ไฟคือตัณหาเกิดขึ้น ทีนี้ถ้าหากว่าเราจะปล่อยให้ไฟมันดับ เองนะ ไม่มีฮะ ไม่มีทางเลยนะไม่เหมือนอย่างในทางโลกพอสิ้นเชื้อ ก็หมดกันไป แต่ว่าอุปาทานมันไม่เคยสิ้นนะมันก็มีอยู่เรื่อยเพราะจะมีเหตุทำให้เกิด นะเพราะฉะนั้นถ้าจะดับ ต้องไปดับที่เหตุ ก็ดับที่อุปาทานก็นั่นแหละนะครับ อุปาทานขันธ์นั่นแหละเพราะเหตุก็เนื่องอยู่กับอุปาทานขันธ์ ต้องไปดับที่นี่ เพราะว่า อุปาทานขันธ์ตั้งอยู่ในที่ไหนตัณหาก็นั่นแหละเป็นที่ตั้งของตัณหา ทำให้ อุปาทานขันธ์นั้นหมดความเป็นเชื้อด้วยการทำลายตัณหา อาศัยอะไรเป็นอุปกรณ์ปัญญาที่เราเจริญ เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้ อุปาทานขันธ์นั้นแม้มีอยู่ก็สิ้นความเป็นเชื้อ เหมือนไก่ท่อนไม้อะไรต่ออะไร แม้ยังมีอยู่ก็สิ้นความเป็นเชื้อเพราะถูก น้ำ ไปทำให้เปียกหมดแล้วนี่ก็เหมือนกัน ถูกปัญญา เข้าไปทำให้หมดความเป็นเชื้อ พูดง่ายๆว่า หมดยางคือตัณหา ไฟมันก็เลยไม่โผล่ขึ้นอีกต่อไป อย่างพระอรหันต์น่ะเห็นไหมครับ มีไหมพระอรหันต์อุปาทานขันธ์ บางคนเข้าใจว่าพิลึกดีนะ พอเป็นพระอรหันต์หายวับไปเลยวันเพราะว่าพระอรหันต์พ้นทุกข์อุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ พอบรรลุเป็นพระอรหันต์อุปาทานขันธ์นี่หายวับไปเลยว่างั้นหมดไปเลย ให้อยากเข้าใจยังไง ก็มีก็มีไปแต่ก็อุปาทานขันธ์มีก็มีไป ไม่ใช่เป็นพระอรหันต์แล้วก็หายวับไปเลยไม่มีอะไรแล้วมาพูดถึงได้ยังไงพระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะ ทำไมท่านไม่หายวับไป <laughs> ตอนบรรลุเป็นพระอรหันต์ เข้าใจผิด ท่านก็ยังครองอุปาทานขันธ์ของท่านอยู่ เพราะฉะนั้นนิพพานของท่านทีแรกก็เลยเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพานใน นะยังมีอุปาทิคือ อุปาทานขันธ์เหลืออยู่ เห็นไหมครับไม่ได้หมดไป แต่พอถึงคราวจุติเสียครับคราวนี้อนุปาทิเสสนิพพาน อุปาทานขันธ์ไม่มีอีกต่อไปแล้ว เป็นอย่างนี้นะครับนี่ก็เหมือนกันครับ ไม่ใช่เหมือนกันมันเรื่องเดียวกันเหมือนกันได้ไง เราปฏิบัติไปหมดทำให้หมดทำให้อุปาทานขันธ์สิ้นยางใหญ่นะครับก็หมดความเป็นเชื้อยางใหญ่คือตัณหา อุปาทานขันธ์ก็สิ้นความเป็นเชื้อคราวนี้ ตัณหาก็เลยเป็นอันว่าเรายุติสวัสดี พักกันสัก10 นาทีเดี๋ยวมาต่อนะครับ